สำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ่ะเรามาดูคลิปในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะในเดือนมีนานี้นะครับแหมเรามีเรื่องอะไรที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเราหรือว่าให้เราเนี่ย ป้องกันเนื้อป้องกันตัวได้นะครับนะรู้ก่อนก็ เราก็วางแผนได้ก่อนแหละว่ากันอย่างนั้นเนาะนะครับอ้าวเรื่องแรกของชาวราศีกันย์เขาบอกโอ้โหนะเป็นเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้านะครับปวดกระบาลนะครับผมว่าอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของกายภาพเองหรือว่าในเรื่องของความคิดเองก็เป็นไปได้นะครับมันแล้วแต่ตัวบุคคลนะครับกายภาพนี่พูดถึงอะไรนะครับก็อาจจะมีความคิดมากนะเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของชีวิตเรื่องของครอบครัวอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับนะถ้าเรื่องของความเขาเรียกว่า แหมเป็นสิ่งที่หยิบจับไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เราจินตนาการไปเองนะกลัวเองหลอนเองประสาทแดกเองมันจะออกทรงนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยก็ต้องพึงระวังตรงจุดนี้นะมันจะนำพาไปสู่เรื่องอื่นๆได้นะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับเขาบอกว่าอะไรนะบางเนี่ย <laughs> บางเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยบางอย่างเนี่ยไอ้เรื่องที่คุณเองเนี่ยแบกภาระเอาไว้มันก็ต้องทำให้เครียดสิว่าอาจารย์มึงจะมาบอกกูไม่เครียดทนไหวเลยเนี่ยนะเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันมันมีปัญหาค้ำคอชาวราศีกันย์อยู่นะมันก็ต้องเครียดเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า นี่ทำไมกูแม่ง ต้องมาแบกรับอะไรพันนี้นะก็ต้องพูดกันตามตรงว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เลือกไม่ได้หรอกชีวิตนะครับมันโยนอะไรให้เรามาเราก็ต้องรู้สึกโห นะรับมันแล้วก็แก้ไขมันนะครับเป็นเหมือนเกมเกมหนึ่งนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็บอกว่าเตือนคุณอย่าให้อารมณ์ฉุนเฉียวหรือรุนแรงเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีอารมณ์อารมณ์รุนแรงนะครับมันจะก่อให้เกิดเนี่ยปัญหาที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะกับชีวิตคุณได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะต้องระวังให้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์เนาะแก้ไขปัญหาไปทีละเปาะนะครับแล้วก็เรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามก็ค่อยๆไขค่อยๆแก้กันไปนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกผู้ทุกคนด้วยนะครับ